ก็ดีที่ลูกสาวเขาก็อยู่ในกรอบนะคะเขาไม่ไปเล่นไปเที่ยว ก็ถือว่าแม่ก็โชคดี อย่างหนึ่งในที่ว่าเราก็ดีที่ลูกสาวเขาก็อยู่ในกรอบนะคะเขาไม่ไปเล่นไปเที่ยว ก็ถือว่าแม่ก็โชคดี อย่างหนึ่งในที่ว่าเราเองเราก็พยายาม ทำในสิ่งที่เขาต้องการ ก็ไปอยู่กับน้องสาวก็ ทำงาน ในระหว่างปิดเทอมชอบต่อตนเอง ต่อไปนะคะ คุณแม่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ขมอนไปแล้วอันนี้ไปยกไปส่งเอ้ยเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปจ่ายค่ารถก่อน ไป เอายก เอาไปทำงานให้ถึงนั่นแหละไปฝึกประสบการณ์ก่อนไป ไป
ไม่หนูว่าหนูโมโหแม่เพราะแม่บอก
แม่ก็ตามใจเอาไปอยากไปจะได้รู้ว่า ชีวิตในการทำงานเป็นยังไง จะได้มีความรับผิดชอบแม่มาให้แม่กอดก่อนมึงเนาะ
มันก็ต้องตรงกล้อง
เอาเดินทางไปมาส่งกันหน่อยเด้อ ท่านไปอันนั้นก่อนไปหาหลานก่อนมาเลยต่อตนเอง ต่อไปนะคะ คุณแม่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ไป
เดินทางปลอดภัยครับ บ๊ายบาย
ไปปิดประตูไหน ไป
เดินทางปลอดภัยครับบ๊ายบาย
ไปปิดประตูไหน แม่มาให้แม่กอดก่อนมึงเนาะ
มันก็ต้องตรงกล้อง
เอาเดินทางไปมาเขาอยากไปเนาะเรามีกัน3 คน ตอนนี้ลูกสาวก็อยู่ปี 2ส่วนก็ดีที่ลูกสาวเขาก็อยู่ในกรอบนะคะเขาไม่ไปเล่นไปเที่ยว ก็ถือว่าแม่ก็โชคดี อย่างหนึ่งในที่ว่าเรา ไปส่งลูกสาวลูกสาวจะ ไปกรุงเทพแล้วลูกสาวของแม่ ไปอยู่กรุงเทพเราก็พยายาม ทำในสิ่งที่เขาต้องการ ก็ไปอยู่กับน้องสาวก็ ทำงาน ในระหว่างปิดเทอมเองเราก็พยายาม ทำในสิ่งที่เขาต้องการ ก็ไปอยู่กับน้องสาวก็ ทำงาน ในระหว่างปิดเทอมปลอดภัยเด้อ
มันก็ตรง
แม่จ่ายค่ารถให้แล้ว ไปทำงานนะ
แม่ก่อนไม่ตรงกล้อง
ของส่งลูกสาวเข้ากรุงเทพค่ะ รถมาแป๊บเดียว อ่ะลงยกมา ไป ส่งกันเด้อ ท่านไปอันนั้นก่อนไปหาหลานก่อนมาเลยแม่ก็มีลูกอยู่สองคนก็เป็นห่วงเหมือนกันนะคะแต่ก็ทำไงได้ในเมื่อดีที่ลูกสาวเขาก็อยู่ในกรอบนะคะเขาไม่ไปเล่นไปเที่ยว ก็ถือว่าแม่ก็โชคดี อย่างหนึ่งในที่ว่าเราแม่ก็มีลูกอยู่สองคนก็เป็นห่วงเหมือนกันนะคะแต่ก็ทำไงได้ในเมื่อปลอดภัยเด้อ
มันก็ตรง
แม่จ่ายค่ารถให้แล้ว ไปทำงานนะ
แม่ก่อนไม่ตรงกล้อง
ชายก็อยู่มขึ้นม.6 ก็อยู่เป็นเพื่อนแม่ก่อนแล้วก็ อ่านหนังสืออยู่บ้านรอปิดเทอม ส่งกันเด้อ ท่านไปอันนั้นก่อนไปหาหลานก่อนมาเลยแม่มาให้แม่กอดก่อนมึงเนาะ
มันก็ต้องตรงกล้อง
เอาเดินทางไปมาชายก็อยู่มขึ้นม.6 ก็อยู่เป็นเพื่อนแม่ก่อนแล้วก็ อ่านหนังสืออยู่บ้านรอปิดเทอม ของส่งลูกสาวเข้ากรุงเทพค่ะรถมาแป๊บเดียว อ่ะลงยกมา ไปส่งลูกสาวลูกสาวจะ ไปกรุงเทพแล้วลูกสาวของแม่ ไปอยู่กรุง เอาไปทำงานให้ถึงนั่นแหละไปฝึกประสบการณ์ก่อนไป
ไม่หนูขอโทษนะหนูโมโหแม่แม่บอก
ตูมนะปลอดภัยเด้อ แม่จ่ายค่ารถให้แล้ว ไปทำงานนะ
แม่ก่อนไม่ตรงกล้อง
หนูอยากไปกรุงเทพลูกสาวบอกก็เลยเราก็ไม่ห้าม อนาคต ก็เป็นตัวของเขาเองเราก็พยายาม ทำในสิ่งที่เขาต้องการ ก็ไปอยู่กับน้องสาวก็ ทำงาน ในระหว่างปิดเทอม เอาไปทำงานให้ถึงนั่นแหละไปฝึกประสบการณ์ก่อนไป
ไม่หนูขอโทษนะหนูโมโหแม่แม่บอก
ช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ ก็ไปก็ขอให้เดินทาง หนูอยากไปกรุงเทพลูกสาวบอกก็เลยเราก็ไม่ห้าม อนาคต ก็เป็นตัวของเขาเอง เอาไปทำงานให้ถึงนั่นแหละไปฝึกประสบการณ์ก่อนไป
ไม่หนูขอโทษนะหนูโมโหแม่แม่บอก
ชอบต่อตนเอง ต่อไปนะคะ แม่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับเดี๋ยวค่อยปิด กระหมอนไปแล้วอันนี้ไปยกไปส่งเอ้ยเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปจ่ายค่ารถก่อน ไป เอายกเดี๋ยวค่อยปิด เขาอยาก ไปเนาะเรามีกัน3 คน ตอนนี้ลูกสาวก็อยู่ปี 2ส่วนลูกส่งกันเด้อ ท่านไปอันนั้นก่อนไปหาหลานก่อนมาเลย กระหมอนไปแล้วอันนี้ไปยกไปส่งเอ้ยเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปจ่ายค่ารถก่อน ไป เอายกชายก็อยู่มขึ้นม.6ก็อยู่เป็นเพื่อนแม่ก่อนแล้วก็ อ่านหนังสืออยู่บ้านรอปิดเทอม ก็ต่อตนเอง ต่อไปนะคะ แม่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับปลอดภัยเด้อ
แล้วก็ทำตัวว่างไม่เหรอ
แม่จ่ายค่ารถให้แล้ว ไปทำงานนะ
แม่ แม่ก่อนได้ตรงก่อน
ไปเลย
นี่รองเท้าอยู่นี่
ไป
แต่ว่า
มา ปลอดภัย ทุกเส้นทางในการเดินทาง รักนะ ก็อยากไป ไป
เดินทางปลอดภัยครับบ๊ายบาย
แล้วปิดประตูไหม
แม่กุญแจไม่ได้อยู่นี่
ชอบต่อตนเอง ต่อไปนะคะ แม่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ไป โอ้ยไปส่งลูกสาวก่อนค่ะ ค่ารถเท่าไหร่ไอ้
900ครับ
900อ่ะขอจ่ายเลยไปโตมนะโตมนะ มีกัน3 คนแล้วก็ช่วยกันดูแลซึ่งกันและกัน จนกว่า เราจะเรียนจบทำงานก็ดีที่ลูกสาวเขาก็อยู่ในกรอบนะคะเขาไม่ไปเล่นไปเที่ยว ก็ถือว่าแม่ก็โชคดี อย่างหนึ่งในที่ว่าเรา ช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ ก็ไปก็ขอให้เดินทาง หนูอยากไปกรุงเทพลูกสาวบอกก็เลยเราก็ไม่ห้าม อนาคตก็เป็นตัวของเขาเอง หนูอยากไปกรุงเทพลูกสาวบอกก็เลยเราก็ไม่ห้าม อนาคตก็เป็นตัวของเขาเองโอมนะปลอดภัย ทุกเส้นทางในการเดินทาง รักนะ ก็อยากไป โอ้ยไปส่งลูกสาวก่อนค่ะ ค่ารถเท่าไหร่ไอ้
900ครับ
900อ่ะขอจ่ายเลยไป กระหมอนไปแล้วอันนี้ไปยกไปส่งเอ้ยเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปจ่ายค่ารถก่อน ไป เอายกแม่ก็ตามใจเอาไปอยากไปจะได้รู้ว่า ชีวิตในการทำงานเป็นยังไง จะได้มีความรับผิดชอบเองเราก็พยายาม ทำในสิ่งที่เขาต้องการ ก็ไปอยู่กับน้องสาวก็ ทำงาน ในระหว่างปิดเทอมชายก็อยู่ม.ขึ้นม.6 ก็อยู่เป็นเพื่อนแม่ก่อนแล้วก็ อ่านหนังสืออยู่บ้านรอปิดเทอม ก็โอมนะปลอดภัย ทุกเส้นทางในการเดินทาง รักนะ <laughs> ก็อยากไป ส่งลูกสาว